สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสมยงก็จะพาทุกคนไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารครัวคุณต้อยนะคะ จะอยู่ตรงที่เขาตะเกียบนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ในตัวหัวหินนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ รอบร้านนะคะ หน้าร้านอันนี้เป็นในร้านนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของการเข้ามา รับประทานอาหารที่ร้านครัวคุณต้อยนะคะ เพราะว่าเราดูจาก ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ทางโซเชียลนะคะ ก็ติดตามมาจากโซเชียลนะคะ ทุกคนก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ จะรีวิวอาหารให้ทุกคนฟังนะคะว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ ในครัวคุณต้อยตรงที่เขาตะเกียบนะคะ ก็ อาหารถ้าเทียบกับแม่กลองนะคะ ทุกคนก็จะราคาแพงกว่าที่จังหวัดสมุทรสงครามแน่นอนนะคะ แล้วก็ในอยู่ในตัวหัวหินนะคะ ในความสดก็จะให้คะแนน 8 เต็ม 10 นะคะ แล้วก็ในความ สะอาดให้เต็ม 10 ค่ะ แล้วก็ใน ร้านนะคะ จะให้คะแนน 7 เต็ม 10 นะคะ เพราะว่าในร้านก็จะหักในอากาศร้อนนะคะ แล้วก็มันเป็น ในร้านจะเป็นร้านแบบ ข้างในปิดนะคะ ไม่ได้อยู่ร้านทะเลกว้างนะคะ ก็เลยเหมือนจะลมจะเข้าไม่ถึงนะคะ พอเข้าไปก็จะมีอากาศอบอ้าวนิดนึง หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เป็น ฤดูร้อนก็ได้นะคะ ทุกคนก็ลองมาเล่าให้ฟังประสบการณ์คนที่ไปรับประทานดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก ผัดไข่เค็ม อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดปูค่ะทุกคนอาหารอยู่ในระดับ 8 เต็ม 10 นะคะ ถ้าให้คุณครูสมยงให้คะแนนนะคะ ก็จะได้ประมาณ 8 เต็ม 10 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดินไปประมาณ 20 เมตรนะคะ 20 เมตรนะคะ ก็จะถึงหาดเขาตะเกียบนะคะ ก็จะเป็นข้างบน แบบนี้นะคะ สามารถเดินขึ้นข้างบนได้ แล้วก็เดินชมชายทะเลได้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงยามเย็น นะคะ จะติดทะเล แต่ในร้านก็ไม่ได้อยู่ ริมทะเลเลยนะคะ